สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ManyouFishing อีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาพบกับ บ่อตกปลาบึงสิมนะครับ หมายเก่าหมายเดิมมาประจำนะครับ วันนี้มากับพี่เบนซ์ครับ
สวัสดีครับ
ได้กี่ตัวแล้วนี่
ได้2-3ตัวแล้วครับ
ปลาอะไรครับพี่
ปลานิลไซส์ฝ่ามือกับปลาตะเพียนครับผม
โอ้ นี่ก็ประมาณ 7 โมงนะครับผมนี่ตื่นสายแล้ว
มาแต่เช้า
มาช้าพี่เบนซ์มาก่อน แต่เพิ่งมาไม่ เท่าไหร่นะครับผม คนก็เป็นน้อยๆนะครับ วันนี้ เปิดคันละ100ออกได้หมดนะครับผม บึงสิมบ้านเชียงเหียนนะครับจังหวัดมหาสารคาม ไม่รอช้าครับกรอกของกันเลยผม ครับ ตอนนี้ครับ เซ็ตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว คันที่ใช้นะครับ เป็นคันระยะ 2.7 นะครับผม 2.7 การตั้งตกครับสไตล์กาตะนะครับ ขอสั้นลอย ขอยาวแตะนะครับ แตะหรือนอนนะครับ ทุ่นที่ใช้นะครับผม เป็นทุ่นของนาบอชลทีนะครับผม ขนนกเบอร์ 11 นะครับ ขนนก 11 เซน ประมาณ 4 มิลนะครับ น่าจะ 4 มิลหรือเปล่า หางกระเบนนะครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ มี2แบบนะครับ หัวหารแบบเป็นฝุ่นนะครับผม เอาไว้ตกชิ่งลอยนะครับ แล้วก็ นวดนิ่มนะครับผม อันนี้นวดนิ่มนะครับ นวดนิ่ม หัวหารผสม ลำกับขนมปังนะครับผม
มันจะไม่เข้าได้ยังไงก็มาอ่อยตั้งแต่เช้าเอ้ยมาอ่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
พุ่นเหลียว
วุ่นเหลียว
ว่าไปอีกละกูอะไร
ว่าไปอีกละ
น้ำตื้นเข้าอยู่แล้วปะนิน วันนั้นก็เข้านะแมนแต่ว่าวันนั้นอะที่มาตกคือปลาจาระเม็ดมันเข้าจัดเลย
อืม
ที่บอกอะที่พูดไปไม่ได้โม้นะแม่งโยนเบ็ดเปล่าๆมันยังคิด ไอ้เหี้ย
เบาๆเลยเบาๆเลยนินน้อยครับมาแล้วครับ นินน้อยครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้แต่ว่าไอ้นั่นเนาะ คือไว้ไม่ค่อยไว้ไม่ถ่ายแล้วค่อยมาคุยกันเรื่องทุน มีคนได้พูดถึงอยู่ทุน
ว่าไป
แต่คนเมื่อวานที่แกนั่นลงอ่ะคือแกก็ไอ้นั่นนะแกดูมีความรู้ดี เหมือนแกเป็นสายญี่ปุ่นด้วย
อืม
พี่เห็นแกสองวงการอ่ะคือวงการไม้กับวงการ
อืม
ตกปลาพี่ก็เลยถามแมนว่าแมนรู้จักไหมเพราะว่าแบบแกก็ดูเป็นคนมีภูมิอ่ะ
ไม่รู้จัก อืมเออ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 
วงการไม้ก็
โอ้โหงาม
มีภูมินะ ก็เป็นตอบโน่นตอบนี่ดี
ไปงามๆครับผม
โอ้สวยว่ะ
งามนะ แต่ไปยังไงแล้ว โอ้มาทีละสองเลยปะ
<laughs>
โอ้เกินไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าปากว่าจะตัวนั้นนะตัวเล็กอะ
เข้าปากพร้อม
เข้าเอาเข้าอยู่
เข้าปากเกี่ยวคีบ
เออ เย็นมันไปพันขี้ไปเฉย
โอ้ยสองตัวแล้ว
โอ้ตัวเบลเลอร์ที่ไหนตัวนิดเดียว
ตะเพียน ตะเพียนกับปลานิลปลาทู
ปลากำลังเข้า
ต้องไปทะเลก็มีปลาทูครับผม
ปลานิลถูก น้ำก็ตื้นหมดสิทธิ์นะแมนไอ้พวกตัวใหญ่ พวกปลาหนังอ่ะ
ไปอยู่กลางบ่อเข้าพุ่มไม้เข้าอะไรหมดเลย
อืม
ตกปลาเป็นอาชีพหรือมั้งเนี่ย
ไม่ครับผม
เขามีอุปกรณ์เห็นไหม
ตกแค่วันเสาร์ครับถ่ายคลิปลง
ตก
YouTube ด้วย
ตกแก้เบื่อแก้เล่นนี่แหละครับ
วันจันทร์อังคารจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงาน
ตกไปกิน
ไม่เขามีอุปกรณ์
<laughs>
ตกประจำก็ ซื้อไปเรื่อยๆ
ตกประจำมันก็งอกมาเรื่อยๆ
ก็วนตกไปเจอบ่อตรงไหนก็ไปตกอ่ะ
ก็เขาจะมีประกาศทางเฟซนี่แหละครับ
อ๋อ
ประกาศว่าวันนี้เปิดบ่อนี้วันนี้เปิดบ่อนี้
เขามีไอ้กลุ่ม
ตอนนี้คนน้อยคนเขาไปทางร้อยเอ็ดกันเยอะ
ใช่ครับส่วนมาก
ร้อยเอ็ดเขาเปิดบ่อเยอะครับ
อันนี้เขาเปิดแล้วเนี่ย
ร้อยเอ็ดกับขอนแก่น
ใช่ครับเขาเปิดเก็บตกเก็บคันละ100ครับผม
เปิดครับ คันละร้อย
เขาไม่ได้เปิดทุกวันเพิ่ง
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
ครับ
มันเป็นบ่อของหมู่บ้านเอ้ยเป็นบ่อของหมู่บ้านแล้วก็ มีผู้จัดมา
ก็สัมปทานเนาะ
ให้มาสัมปทาน
เหรอ
ครับ
อ๋อเราต้องไปติดต่อใครครับน่ะ
ก็คือเจ้าของบ่อเดี๋ยวเขาจะมาเดินเก็บเงินทีหลังครับ
อืมบ่อร้อยทั้งวัน
ครับ 100
ครับ
โอ้ยงั้น
ทั้งวัน
เอาทั้งวันสบายสบาย
โอ้บางวันก็ไม่กินครับ
โอ้ บางวันก็ไม่กินครับบางวันก็กินแต่ตอนเช้า
ใช่
เหรอ
ครับ
ใช่ครับ
วันละโล2 โล
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ครับปลานินโบก็มีปลานินโบตัวละโลผมอยากเจออยู่เนี้ย
ครับ
<laughs>
ปลาใหญ่ก็เยอะอยู่นี่แต่
นี่ไงมาแล้ว
นี่ตัวใหญ่โอ้อีไทยโอ้โหโคตรใหญ่
แต่ว่าปลาอีไทยเหรอ
อีไทย
มาแล้วนะ
ปลาอีไทยครับ
เขาเรียกว่าปลาอีไทยเป็น
ปลาตระกูลปลาสร้อยอะครับ
ปลาสร้อยมันจะตัวประมาณเนี้ย
เหรอ
ถ้าเป็น
โอ้ปลาอีไทยใหญ่
อ๋อไหนดู
อันนี้ถือว่าใหญ่เลยฮะถือว่าใหญ่เลยเหมือนปลา
เออ
เอ้า
ตระกูลปลาสร้อย
มันไม่อุ่นแล้วเนาะ
ปลาอีไทยหรือปลาในวะว่าปลาอีไทยปลาอีไทย
ปลาอีไทย
ปลาอีไทย
อ๋อ
ปลาสร้อย
ปลาพวกนี้มัน
พวกนี้ปิ้งแซ่บ
จะไม่ใหญ่
เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้มาแก้บนเหรอมาไม้นั่นเหรอ
อื้อหือ
เปล่าครับมาบ้านเนี่ย
ปลาเล็ก
อ๋อครับ
มาบ้านแล้วอยู่บ้านคืนนึงแล้วก็ไปนอนทุ่งนาคืนนึงอันนี้กลับ
โอ้อีกแม่งเอ้ยไม่เข้า
ผมเคยไปได้ปลาในอยู่หนองหวายมั้งวันนั้น
ปลาในแบบไม่เคยได้ตัวใหญ่อะ
เคยได้ใหญ่ใหญ่สุด
หนองธรรมชาติไม่ค่อยได้ตัวใหญ่หรอกพี่
เคยได้ใหญ่สุดประมาณโล5 2 โลนี่แหละ ตก27นี่แหละ อยู่บ่อหนองหวาย
บ่ออื่นไม่ได้เลยนะปลาในมาได้บ่อเนี้ยที่ได้ปลาในทองตอนนั้นอ่ะ
อ๋อตัวน้อยๆนะ
เออ บ่ออื่นแบบไม่เคยได้เลยไม่ใช่ว่าไม่เคยได้หรอกก็อาจจะเคยได้อยู่แต่นานมาแล้วไง
มันไม่ค่อยมี
เออปลาในแบบทำไมไม่ค่อยมีอ่ะตามบ่อตาม
บ่อยอะไรก็มีช่วงเปิดแรกๆโอ้ย เยอะเลย
ใช่ใช่บ่อเจไร พอจะรู้อยู่ถ้าเปิด เอาว่าเริ่มเคี่ยวแล้วว่าปลา
เริ่มนั่นละนิดหน่อยละ
เริ่มมากดทุ่นละอีก โอเคนะดินแช่ไว้เออ
อืม
แต่ว่ามันก็จะกวนหน้าเบ็ดว่ะ
กินเบาอ่ะกินเบาอ่ะปลานิลอ่ะ
อุ้ยเฮีย
ตัวนี้ไซส์งามเลยครับผม3 ขีด 4 ขีด วันนี้ น่าจะยากต่อปลาจีน
เฮ้ยเฮ้ย2-7ที่หายอยากชิงจังหวะ อยากแบบวัดแบบ เบาๆอ่ะ
นี่
เสียดายคัน27พี่กั้งให้ด้วย คันถูกมืออ่ะมันเด้งๆแข็งๆดี
อ๋อหักใช่ไหม
เออ
หักอยู่ไหนนะ
หักอยู่นั่นไงอยู่ข้างๆไงเจอเสาประหลาดเลย
อ๋อเอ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 อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หักแตกอ่ะหักแตกเป็นเซนอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่แบบคันกระบองสมัยเนี้ย
เฮ้ยโอ้โหกินขอลอยด้วยครับตัวนี้ นวดนิ่มสงสัยจะหมดตอดกินขอลอย
ไปดิลูก
เขาลงปลาหรือเปล่าวะโอ้โห มาข้างไหนก็หมานนะว่าขนาดปลาไม่ค่อยกินมันก็ยังได้ตัวอยู่ไหม
มันก็ยังได้เล่นปลาน้อยปลาอะไร
ใช่
แล้วก็มีลุ้นปลาใหญ่ด้วย
ทำเลดีตรงนี้ผมว่า ความชอบส่วนตัวเลยล่ะ
ใช่
ความชอบส่วนตัวเลยล่ะ
ชอบตรงที่มันไม่แดดใช่ไหมแต่วันนี้แดดน่าจะตกพี่เพราะว่าใบไม้มันร่วงหมดแล้ว
อืม
เฮ้ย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 กินดีกันเลยเปล่าเราอ่ะ
กินขอลอยด้วยว่ะ เฮ้ยโอ้โห
ทำไมสายไม่จมอ่ะ เสียวอ่ะ ต้องมีผ้า แม่งโคตรคมเลยตะขอไอ้เหี้ยเนี่ย ตะขอของ ยาฮูหรือเปล่าวะ ยาฮูซองเขียวอ่ะ
อืมสีดำ
คมดีนะคมดีแล้วก็เบาดี
สีดำมันเหรอ
คือ 0.5 พี่ซื้อแต่ยี่ห้อนี้เลย
อืม
เฮ้ยอะเฮ้ยอะคุณเต้นระบำเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
ไม่รู้จะวัดจังหวะไหนเลย
เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ หลอกล่อ หลอกล่อหลอกล่อ
สองตัวครับผม
เฮ้ยอะ
อีกตัวนึงอีไทยได้อีไทยแล้ววะ
เฮ้ยอะ
เฮ้ย
โอ้ยไทยยังใหญ่อะเฮ้ยอย่าให้หลุดแมนอย่าให้หลุด
เจ๊ โอ้โห อีไทยอย่างใหญ่เลยลูก
โอ้โหแม่งตัวเท่ากูเลย
ปนี้นักอีไทยอ่ะโอ้โห สุดยอด ปั้นเหยื่อใหญ่ขึ้นวะ ปั้นเหยื่อเล็กข้างหลายแม่งไม่จมสักที
เฮ้ยพี่ทำไมเงียบวะ เฮ้ย หางตันนะลูก ไม่ใช่หางโป่ง
อืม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 
ขออาการแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เฮ้ย ลุงไหลบ่ลุงไหลบ่
ให้เกียรติหางให้เกียรติทุ่นหางตันด้วย
โอ้โหใหญ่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 โอ้วันนี้
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้เลยไซเนีย
เย็ดเค
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้เลยไซเนีย
5 ขีด 6 ขีด
เอาละกูจะโยนเบียดไอแมนยูละ
โอ้โหลงคอครับผมคาตะครับ ชิงยาวไหลลงคอครับผม
เอ้ยพี่ยังไม่ได้จริงนะเนี่ยไซส์3-4 ขีดเนี่ยตัวเท่านี้ ได้แต่ลูกปลาพันปลา
กาตะชิงยาวครับผมไหลลงคอครับผม ขนาดว่าลงไปแป๊บเดียวนะครับ ไหลลงคอครับรุ่นนี้ ไม่ได้ตก balance แตะ
ชัวร์ balance แตะเงี้ยเหยอยู่ไงเหยอะไรนะ
กาตะ
คาตะอยู่ คาตะคุยอ่ะ
คาแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่
คาตะเห็ดนั่นเห็ดนี่อยู่บ่ได้ตกจักเที่ย
จังหวะแรกเลยเป็นไงล่ะ ต้องวัดตั้งแต่จังหวะแรกวะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนมันลงไปแล้วมันจึกอ่ะที่พี่บอกอ่ะ แต่พี่ดูยากว่ะ
ใหญ่อยู่นะ
สัตว์เอ้ย
โทษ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 ไฟสวยไฟสวย
ไซส์สวยด้วย ไซส์สวยด้วย
สุดยอดครับ งามเลย
มาแล้วอ่ะ เห็นว่าไม่มีคนเขาเลยตีเฉียงตีเอียงได้
ได้หมดละว่าแต่ไม่มาหาเราก็พอ
เออ
ไม่ได้ว่ากัน เน้นเน้นเน้น นี่แต่กันก็ไม่ได้ว่ากัน คือมาเล่น ตอนนี้เราได้เปลี่ยนมาเล่นคันระยะ 3.6 นะครับผม คันระยะ 3.6 การตั้งตกเป็นแบบ balance แตะนะครับผม ตั้ง 5 ตก 3 ตก 4 นะครับ ตั้ง 5 ตก 5 ตก 3 ตก 4 นะเพราะว่า ตั้งสูงเพราะว่าตอนนี้น้ำเดินนะครับผม น้ำเดินแรงมาก ส่วนทุ่นที่ใช้นะครับ เป็นทุ่น ขนนกหางตันนะครับ ของพี่ชนทีเหมือนเดิมนะครับผม ขนนกหางตันนะครับ เบอร์ 15 นะครับผม ตั้งตกเป็น balance นะครับ เป็นแบบ balance แตะ แต่ว่ายกสูงนะครับผม ประมาณ ตั้ง 5 ตก 3 ตก 4 ตก 5 นะครับผม เต็มเต็มดูบอมึง มานี่ละ เต็มโอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ เต็มเต็มโอ้เป็นพ่ออยู่จริง ครับ สวยๆเลยครับ
ลองตกผงผงดู เหมือนกับคนเล่นลังอ่ะ คนเล่นลังเขาก็เล่นผงผงใช่ไหมล่ะปลานิน
ครับ
พวกนินมันก็เข้ามาเฟีย
นี่แหละเล่นแบบนี้ มาแบบนี้
อ้าวเขาขวดน้ำไปไหน
นี่ซึมเบาๆซึมลงเบาๆ มีอีกแล้วครับ มีอีกแล้วครับ นินครับผม ลงปาก นี่กดลงเบาๆเฮ้ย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  เฮ้ยเกี่ยวหรือเปล่าเกี่ยวไหมนี่ เกี่ยวท้องนี่แน่สองตัววะ
อืม
สองตัววะ สองตัวเอ้าหลุดไปแล้วตัวโอ้ยสองตัว โอ้โหนึกว่าเกี่ยว เดี๋ยวได้สองตัว โอ้นี่
เข้าปากแล้วสองตัว
บอสตัวนึงเกี่ยวตาปะ
อ๋อ
โอ้นินสองตัวเลยครับผมตัวนึงเกี่ยวตาครับ ตัวนึงเข้าปากอยู่ อุ้ย โห สุดยอด แม่นยำ ตะเพียนครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
ดีที่ยังทำแซ่บอยู่ถึงนิดนะ
ไอ้
ทำไมไม่วัดวะ
ปูแดดมาก
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมไม่วัดวะ
จมลงสวย
รอจังหวะนี้ไง
โอ้
ของกูสิมาตั้งของกูสิเลี้ยว
ปลานิลไซส์3-4 นิ้ว
เข้าดีนะครับวันนี้ พรุ่งนี้ไปทำอะไรขอนแก่น
ไป บอร์ดไฟเก็บเงินเนี่ย
โอ้บ่
ไฟเก็บเงินสนามบินขอนแก่น
อ๋อไฟเก็บเงินโอ้
จะมาเปิด
บ่อแข่ง ทางนี้งบน้อย ถอยตั้งหลักก่อน
เล่นอะไรอ่ะเล่นสายยาวเลย
อยู่
อยู่ดิเขาพี่
ทุกวันนี้เสียแล้วทุกวันนี้
เสียแล้วอย่างนี้
ว่า
ดูคลิปพี่เนียมไงเห็นแกนั่งตรงแถวตาช่าง
นั่นแหละจะไปนั่งตรงนั้นแหละ จะพามันไปตี 3
โอ้
ไปเอาหมองหันก่อน กินดีเนี่ย
แล้ว
ตะเพียน
สามตัวซ้อน
เรื่อยๆปลานิลมันเนี่ย
ดูกระชัง
กินได้
การละ
ต้องเล่น27บ่วะ ไม่ปะนิ ผมว่านะ นี่ลงไหลลงไหลเลยไหม
มีอาการแล้วมีอาการแล้ว โอ้โห
นั่นนะ
แล้วลงสวยด้วยนะเมื่อกี้
ให้เขาแล้ว
แต่เอาปลานิลไซส์นี้ไปเยอะว่าสงสารคนครัว
เออเอาให้ผมก็ได้
ไม่หมายถึงว่า มันมีนี่ไงมีคีบไง
เฮ้ย ใส่ถุงมือเหรอยายผม เข้ามาเลย
กดลงไป มีไพ่ขึ้นวะ ไพ่ขึ้นลงพุ่น
คือกัน รอมันต่ออยู่ ริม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 อยู่
เฮ้ยเฮ้ยทำกูไม่วัด
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต่างกัน
โอ้ยเหี้ย มันก็ร้อนเกิน เอาใหม่เอาใหม่ น้ำนิ่งๆแบบเนี้ยโอเคเลย
เอ้ยเต็มเต็มปนิน
เฮ้ย อุ้ยไซส์สวยว่ะ
โอ้โหเต็มปากครับขอเบาๆเท่านั้นเลยอ่ะ เบาๆเท่านั้นเลย เต็มปาก
ขอเบาๆชอบแบบนุ่มนวล
เต็มปากนะครับผม ปนินครับ
ท้องไข่เองเลย
โอ้ยอิ่มครับ ครับส่งผลงานครับวันนี้บ่อบึงสิมครับคันละ100ออกได้หมดครับ ปลาเล็กปลาน้อยตายเรียบวันนี้ โอ้โห ปลานิลปลาตะเพียนล้วนๆครับ ไม่โบ้ครับ แต่ไม่รู้จะเอากลับยังไงครับ ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปผมด้วยครับขอบคุณ